สวัสดี FC สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้กับวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2568เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายหรือว่าก่อนหวยออก ทั้งหมดก็มีอยู่ 12 อาจารย์ 12 สำนักเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์ใดบ่ได้ลงคลิปก็มาร่วมอยู่ในคลิปเดียวนี่เด้อพี่น้องเด้อในคลิปเดียวคลิปนี้ล่ะ พี่น้องเฮาก็เตรียมสมุดดินสอจดไว้ถ้าเบิ่งไว้ถ้าแนมเนาะพี่น้อง มาเริ่มกันเลยบ่กล้าเสียเวลา ของลาวพัฒนาคนฝั่งโขงเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาคนฝั่งโขง เลขติดเลขวิ่นบนล่างกับ9 6 2 1 5เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขวิ่งบนล่างนี่วิ่งรูดนี่ก็คือ9กับ1เน้นที่1ส่วนจับคู่นี่ก็92 91 95แล้วก็15 16 12ใครว่าจับหมุนวิ่นเอาอยู่นี่นะพี่น้อง ก็ขีบ่มีแน่แต่62เนาะพี่น้องเนาะ62 65นี่ถ้าพี่น้องมากก็จับได้ได้พี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นเลขวิ่นหรือว่า69ของสี่ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเลขวิ่นหาตัวนี่ มันจับคู่ก็มี6คู่เนาะก็มี92 91 95แล้วก็15 16 12นี่ มันก็มาเน้นให้92กับ15พี่น้องอย่าลืมเด้อบนล่างไปกลับบนล่างไปกลับ อันนี้คนฟังโค้งเด้อพี่น้องเด้อ ต่อมาอาจารย์ไก่ อาจารย์ไก่เนี่ยเอาคือเอาคนละตัวอยู่กับอันคนฟังโขงคนฟังโขง1กับ9กับ1 1กับ9อันนี้9กับ2เนาะเน้นคนละตัวครับ อันนี้อาจารย์ไก่นี่9กับ2เน้นที่9จับคู่91 94 95 96 97แล้วก็23 25 26 27ส่วนตัวเน้น91 27ได้อพี่น้อง ส่วนเลข3ตัวนี่891แล้วก็827เลขมีที่มา2กับ5เน้น2จับคู่กับ20 21 23 26 27 50 53 56 57เพิ่นเน้นให้26กับ56เด้อพี่น้อง ส่วนเลข3ตัวนี่8 2 6 1 5 6 2คู่2หาง ให้2คู่ ปูโคราชได้พี่น้องเด้อปูโคราช4กับ7เน้น4จับคู่นี่ก็41 71 01 44 74 04แล้วก็47แล้วก็77 07ปูให้เน้นติด4หมดเด้อพี่น้องเด้อเน้นติด4หมด เน้นที่ติด4ติด7เป็นตัวกันตัวร่อง ก็มี41 44 47แล้วก็74แล้วก็04นี่แหละเน้นติด4เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ปูโคราชได้อพี่น้องเด้อ เอาอันนี้คือปูขอนแก่น ปูขอนแก่นเลขติดเลขวิ่นนี่บนล่างนี่ก็คือ90678บนล่างวิ่งรูด9กับ0เน้นที่0คือยังเด่นเก้าลายแท้เลขวิ่งขึ้นวิ่งเก้าลายแท้ ส่วนจับคู่กับ06 07 08 96 97 98ปูมาเน้นใน07กับ98ส่วนเลข3ตัวนี่207 498ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องอย่าลืมบนล่างไปกลับ บนล่างไปกลับ ปู07ปู07นี่ให้2กับ3เน้น2ส่วนจับคู่นี่ก็82 83 81 72 73 71 62 63 61ปูเน้นติด2เน้นติดหลัก2 82 72 62ตัวเน้นตัวเด่นนะพี่น้องเด้อ อันนี้คือปู07นะพี่น้องเอาแคปหน้าจอแล้วเนาะ กลับไปกันต่อมาเนี่ยของยายนง ของยายนง เลขเด่นบนล่างนี่1 2 7เลขวิ่นเลขติดนี่เลขวิ่นเลขติดนี่ก็คือ8 5 4 0 9มามักเพิ่นจับคู่เฮาก็วิ่นออกอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง เพิ่นจับคู่ให้ก็1 5 2 8แล้วก็2 5 2 9 7 2แล้วก็7 0ตัวกันก็2 2กับ18เพิ่นก็มาเน้นให้3คู่1 5 2 9แล้วก็7 2พี่น้อง เน้น3คู่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอได้ของยายน้องคันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็วิ่นเอาละ อยู่ในหันเลขอยู่ในนี่แหละ เซียนเขมราฐ เซียนเขมราฐนี่ เลขติดเลขวินบนล่างของเพิ่นนี่ก็คือ 0 1 2 เพิ่นเน้นให้ 0 กับ 1 จับคู่กับ 12 15 22 แล้วก็ 06 บ่มีตัวเน้น ดับบนล่าง 00 90 09 เด้อพี่น้องเด้อ ดับบนล่าง เซียนผาสุก เลขวินบนล่างนี่ 2 5 6 7 มันจับคู่กับ 25 26 แล้วก็ 27 56 57 เพิ่นเน้น 56 กับ 57 เลข 3 ตัวนี่ 256 นี่เป็นตัวเน้น ตัวรองนี่ 627 เป็นตัวรอง เซียนผาสุกเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างไปกลับคือกัน อันนี้ต่อมาพ่อสวัสดิ์ พ่อสวัสดิ์เลขเด่นบนล่างนี่ 9 2 1 เพิ่นเน้น 9 กับ 2 จับคู่ 91 92 96 97 28 25 แล้วก็ 26 20 เพิ่นเน้น 92 96 97 28 ตัวเพิ่นเน้นได้อพี่น้อง เลขบ่มานำกันนี่คือ 67 21 เด้อ บ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อ 62 61 72 71 จังสี่ก็สิบ่มานำกัน ต่อมาก็เซียนหยวน เซียนหยวนวิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 9 จับคู่กับ 02 03 13 39 49 72 75 เพิ่นเน้นใน 03 13 49 72 พี่น้อง เพิ่นเน้นให้ 4 คู่ 4 หางเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุดเพชรพารวยเด้อพี่น้องเด้อ เลขติดเลขวิ่นนี่ 9 กับ 0 แล้วก็ 3 4 5 วิ่ง 9 กับ 0 เน้น 0 ส่วนจับคู่นี่ก็ 03 04 05 93 94 95 เน้นที่ 05 93 ส่วนเลข 2 ตัวนี่ก็สิเป็น 805 293 นะพี่น้องเด้อ พี่น้องเอาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่ให้แนวทางลาวพัฒนา มื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สู่คน รวยๆเฮงๆเด้อ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้เพชรพารวยสวัสดีครับผม